ครับร่วมกันทำบุญ
ครับก็หลังจากที่
เรา แข่งขันกีฬาไปด้วยได้
เรือนจำกลางเขาบิน
ทำบุญร่วมกันไปด้วย
ก็ลงไปแล้วนะครับแพ้ไปครับ
ครับ
วันนี้เราก็จะมาเล่นให้กับทีมลูกอีสานต่อครับ
แจ้งให้ประชาสัมพันธ์ให้ผู้จัดการทีมทุกทีมทราบนะครับ
คนบ้าอะไรจะเตะสองแมตช์ในวันเดียวครับ
อายุนั้นก็จะเริ่ม
นี่ดูโฉมหน้านักเตะลูกอีสานเราก่อนครับ
คงจะเป็นเคสเดียวกันนะครับ
นี่ครับผู้รักษาประตูครับท่านด็อกเตอร์ธีรวัฒน์ครับ
น่าจะสี่สิบขึ้น
นี่ครับโอ้กองหน้าผ้าเย็นครับ
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไป ไปที่
ท่านผอสุรพล
ผู้ผอโรงเรียนปกติบนนะครับอ่ะ
นี่หัวหน้าเอครับหัวหน้าเอครับนี่ครับลูกอีสานครับนี่
มาดูครึ่งหลังนะครับ
นี่กองกองเชียร์ครับ นี่ท่านประธานครับท่านประธานนี่ท่านประธานครับ
เอาถูกต้องครับไปทางนี้แหละ
ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ ท่าน
โรงพยาบาลสวนผึ้งไม่ใช่ไม่มีโชคนะ
ผอไกรสิทธิ์ครับท่านผอไกรสิทธิ์ครับนี่ครับ
แต่มีโชคครับเทพีแห่งโชคได้มา
ผอวาดครับ นี่แล้วก็ผอเปลวครับนี่ครับ
ยิงสามประตู
วันนี้จะลงเตะด้วยครับ ดูว่าผอเปลวจะขาอ่อนหรือเปล่าครับ
ต่อเลยนะครับ
ท่านรองธงก็มาครับนี่ครับโอ
โอ้โห วันนี้นะครับหัวหน้าต้อมครับเป็นนักข่าว
้ชมรมลูกอีสานเราครับ นี่ครับมีรองกิฟครับรองกิฟด็อกเตอร์เชาครับ หาเสื้อไม่เคยเจอครับ ไม่เคยใส่เสื้อเหมือนพวกสักวันหนึ่งครับ ก็ยังมาครับวันนี้ครับ เอาครับ เดี๋ยวเรารอติดตามผลครับ ลูกอีสานครับ คู่ต่อไปเนี่ยครับ เดี๋ยวรอดูกันครับ
เฮ้ยแล้วนายกมาแล้วแล้วแล้วโอ้โหถลุดมาแล้วมั้ย
ครับเดี๋ยวเรามา สัมภาษณ์กัปตันทีมของเราว่ารูปเกมเราวันนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
เรียบร้อยเอ้า ยกข้าง
ท่านผอเปลว
บังให้ได้เอาตอนนี้
รูปเกมลูกอีสานเราวันนี้จะเป็นยังไงครับ
เอ้าโคเอา
เราเราเล่นมีสูตรครับ
เอากรรมการได้ปะ
เราต้องใช้สูตรไม่งั้น
เอา
ครับ
เราสู้เขาไม่ได้ครับ
สูตรสูตรสูตรที่ว่านี่คือ
เราเล่นสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกครับ
ครับ ต่างคนก็ต่างพรครับ
สองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองครับ
ครับ
เอา
ใช่
นี่นี่นี่
เริ่มเล่นใหม่ครับ
ครับต้องมีสูตร
คือสูตรที่เราจะเล่น
เอาเอาแล้วบุญ
ครับครับ
ครับผม
ชู
ต้องใช้สูตรครับ
ครับตัวตัวเราเป็นไงวันนี้
บุญชู
วันนี้ตัวเราครบครับ วันนี้เรา full team ครับ
เอาหัวบุญชูลุกขึ้น
ครบ
ครับ
ครบครบแบบไม่มีตัวสำรองเลย
เออ
ไม่ไม่เอาครับตัวสำรองเราไม่ต้อง
เออ ไม่มีคน
ครบพอดี
ครับเรา
เปลี่ยนใช่ไหม
เลย
ฟิตครับครบพอดีครับ
เอาตะโกน
แล้ว
อืม
แม่ไป
ขออย่างเดียวครับ ครบแล้วห้ามเลิกครับ
ครับอื
เออ
ครับครับ
มนี่ นี่ครับคนอารมณ์ดีมันก็อย่างนี้
เอาแล้วครับดูดีๆนะคนที่ยิงประตู
นี่
นะ
เราชนะแน่ครับถ้าหัวหน้าต้อมยิงเข้าครับ
ครึ่งแรกคนนี้แหละดูดีๆช่วยมาร์ค
คุณ
เอาชี้ดีๆ
ปัญหามันอยู่ตรงหัวหน้าต้อมไม่ยอมยิงครับ
เอา
ผมผมผมไปเล่นกองหลังแล้วผมไม่ยิงแล้ว
ผมว่าแล้วเอาแล้วไปแล้วครับลูกนี้ชิปไปกันได้เรียบๆไม่เข้าเอาเลยลูกนี้เอาลูกไหนดิ
ครับผม
กูโตกูโต
เอาส่วนพึ่งในบอลแล้ว
ครับ คิดคิดว่าวันนี้สกอร์จะออกมายังไง
ส่วนพึ่งมาโอ้โหไปเลยยาวยาวเลยแทงแทงแทง
อ๋อลูกลูกอีสานครับสามลูกครับ
โอ้แทงโอ้โห
เขายิงเรา
ใช่ครับ
บอลไม่ล้ำหน้าจะพูดทำไม
ฟิตครับฟิตครับลูกอีสานฟิตทุกคนครับ
ฟิต ฟิตทุกคน
ครับ โดยเฉพาะรองกิฟครับ
โอ
โอ้โห
้
ภาวนาอย่างเดียวอย่าให้รองกิฟขาอ่อนครับ
อืมครับ เอาเอาเป็นกำลังใจให้ลองจิ๊บกันครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยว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 เราไปดูลองจิ๊บ
เป็นลูก เป็นลูก
วันนี้ลองจิ๊บใส่แว่นเหมือนเอ็ดการ์ดดาวิดเลยครับ
เตะมุมของ สวนพึ่งเอา
เอาลองจิ๊บลองจิ๊บ
หนึ่งประตูต่อศูนย์อะไรก็
ครับผม
มีอะไรจะพูดสักนิดหน่อย
เกิดขึ้นได้ฮะ
วันนี้ขาขาอาจจะอ่อนนะครับแต่อย่างอื่นไม่อ่อนนะครับ
ยกขึ้นไปสวนพึ่งลูกนี้โมงโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โห
หมายถึง
นายกบอกว่าทำไมไม่ยิงกับประตูนะ
ขาขาที่สาม
อ๋อโอเคไม่อ่อนเนาะ
ถ้ามันอยู่หน้าต้องอ่ะลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่อ่อนครับ
เต็มที่
ปีนออกไปเองเอา
เต็มที่ครับมีมีมี
เอาเอาเอา
ไปแล้วเอาสวนพึ่งบุญชู
พยานครับ
เอามีพยานมีพยาน
บุญชูเอา
มีพยานมาครับ
นิ่งนิ่งนิ่ง
สามหนึ่ง หนีหลังมา
เบาเบาอย่างแน่เบาอย่างแน่
ไม่ สวนพึ่งมาแล้วลากมาแทงมา
เรากี่บอกเบอร์ละค่ะ
ไม่มีใครมาทางนี้ดูดีๆทางนี้โอ้โหลูก
เอาเอาเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครับอีกไม่นานครับจะลงสนามแล้วครับ
เอาสวนพึ่ง อย่าไปรอคุณเนี่ยเอากงกระทิงมาเอามาเข้าสวนพึ่งเอาสวนพึ่งเอาทางเลยจริงไหม
ทีมลูกอีสานเฮามีอีกคนหนึ่ง
สวนพึ่งเอาเอาแล้วเว้ยสองต่อสอง
ที่อยากสัมภาษณ์ ตั้งแต่เตะบอลมานี่
เล่นไปครับ
เสือบ่เคยหมู่
ไปเลย
บ่คือหมู่คือพวกจ้าเถื่อ เป็นจังไดเรื่องเสือเป็นจังไดเว้าเบิ่งดู
พี่หอมพี่หอมมาไหมพี่หอม
ฟาดโทการละครชีวิตวิ่งเลย
เรื่องเสือเป็นจังได
สุดๆเอาแทงขึ้นแทงเลยแล้ว
มันบริษัทพี่หอมไหน
มันบ่ได้ซัก เอาไปใส่ใส่ไปใส่มา
เอาโอ้โห
รถหอมอยู่รถ
โอ้โห เอา
<laughs> เสียงกับบ่มี
มาแล้วเอาบุญชัวบุญชัว
จักไปเฮ็ดหยังมาเสียงกับบ่มีดอกเตอร์เช่าดอกเตอร์เช่า
เสร็จไปแล้วเอาบุญชัวเอาเสร็จไปแล้วส่วนพึ่งแทงลูก
ไปเฮ็ดหยังมา
แล้วเรา
โอ้โห
ไปลองกันแล้วโอเค
โอ้โห โอ้พอกันครับพอกัน
เอาอะไรครับ ก็กำลังจะลงสนามครับถ่ายลงถ่ายรูปกัน
เอาพอไกสิทธิ์มาทาครีมกันแดดก่อน
เรียบร้อยครับ ทีม ชมรมลูกอีสาน ราชบุรีครับ เดี๋ยวเรามา ชมเกมกันครับเอาละครับกรรมการเรียกแล้วครับพบกับวันนี้พบกับวิไลการอาชีพปากท่อครับ
เอา
ดูครับดูดูการวอร์มกันครับดูการวอร์มกันครับ
เก้าคนแรกนะครับ วิทยาการอาชีพปากท่อแล้วก็เจอกับทีมลูกอีสาน เอาหวังว่าคงไม่ต้องถึงมือผมนะ
เดี๋ยวมาชมผลกันครับเดี๋ยวชมผลกัน
เออเดี๋ยวผมไปเอาไปด้วย เอาไม้ไปพากเลยนี่ไง
ว่าผลการแข่งขันออกมาจะเป็นยังไงครับ
ประสานทางโรงเรียนด้วยนะครับไปสมัครได้
กำลังจะลงสู่สนามแล้วครับระหว่างลูกอีสานกับวิไลการอาชีพปากท่อครับ
บอลอาวุโส ครับมาดูอีกคู่หนึ่งครับระหว่างทีมลูกอีสาน
ดู โฉมหน้านักเตะกันครับนี่ครับ
ครับนำโดยท่าน
นี่ครับ ครึ่งแรกครับยังเสมออยู่ศูนย์ศูนย์ครับ ไม่รู้ว่ากองหน้าไปทำอะไรกันอยู่ครับ กองหน้าครับต้องเดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์ครับ
ครับคู่ต่อไปนะครับอบตป่าหวาย
ทำอะไรกันอยู่ครับเป็นเป็นยังไงครับครึ่งแรกเป็นยังไงครับ
ไม่ได้เรื่องเลยครับ
อ๋อเราเรายังไม่ยิงครับต้องรอเขายิงก่อนครับเราเป็นเจ้าภาพครับเราเป็นเจ้าภาพ
อ๋อเราเป็นเจ้าภาพมันเป็นแผนของเรา
ครับ ครับเป็นแผนครับเป็นแผน
อ๋อเป็นแผนเป็นแผน
ครึ่งหลังยิงแล้วครับครึ่ง
เบสเทิลแมนครับกับ
โอเค
หลังยิงแล้ว
อบตป่าหวายคู่ต่อไปเตรียมตัวให้พร้อมนะครับ
ครับ เป็นเป็นยังไงครึ่งแรกเป็นยังไงคุณโต
เก็บลูกปืนไว้ครึ่งหลังครับ
ทั้งสองทีมนะครับเตรียมตัวให้
อ๋อไว้ครึ่งหลัง
ยังไม่เอาจริงครับยังไม่เอาจริงซ้อมซ้อม
พร้อม
อ๋อยังซ้อมอยู่
ซ้อมเกมลุกครับ
เออเอาพอพอวาดมีอะไรจะพูดถึงครึ่งแรกไหม
โอ้ครึ่งแรกเราบุกเยอะเกินไป ฉะนั้นหันมารับดีกว่า
บุกเยอะ เออ หันมาตั้งรับดีกว่า
เปลี่ยนกองเปลี่ยนกองหน้ามาเล่นข้างหลัง
ครับสำหรับคู่ต่อไป
เอาหลังขึ้นไปหน้า
เอาหลังมาเล่นข้างหน้า
นะครับดาร์บี้แมตช์
เออผมว่าแผนนี้น่าจะใช้ได้นะ
ของป่าหวายนะครับศึกสายเลือด
เอาลองกี้เป็นเป็นไงครึ่งแรก
มีความแค้นกันเป็นการส่วนตัวครับ
ครึ่งแรกเราก็ เน้นถ่ายบอลนะครับ
ระหว่างทีมเวสเทิร์นแมน
หลังหน้าหลังหน้าหน้าหลังประตูหลังหน้าหน้าหลังประตู
ชายหนุ่มตะวันตก
เราไม่เน้นการยิง
ไม่เน้นการยิงครับเน้นการครองบอล
พบกับอบตป่าหวายนำโดยท่านนายกอุทิศอุปโต
เมื่อกี้เราครองบอลได้ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้
เรานวดก่อนครึ่งแรกนะครับ
บอกว่ามีอะไร
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวครึ่งหลังเราเอาจริงครับ
คาใจลึกๆอยู่ในใจวันนี้จะล้างแค้นให้
เราจริง
เอา
หมด
ตั้งรับให้เขายิง
จริงแล้วครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ตั้งรับให้เขายิง
วันนี้เดี๋ยวเรามาดูท่านนายกอุทิศ
เอาเดี๋ยวหัวหน้าเอจะลงแล้วเดี๋ยวหัวหน้าเอจะลงแล้ว
นะครับ
พอสุรพลมีอะไรจะพูดถึงครึ่งแรกไหม
ครึ่งแรกครึ่งแรกจะให้หนุ่มๆยิงแต่พอยังยิงได้ยิงได้ถ้าให้มาใหม่
อีกสักครู่นะครับอย่าเพิ่งไปไหนครับมีเสื่อมีศาสตร์
อ๋อ
พี่โยบอกว่าให้เอา
ได้แต่ว่า
คือคือมัน
กระดาษมา
ให้หนุ่มๆยิง
เป็นแผน
ปู
แล้วเราเราไปเรา
ของเรา
นะครับคู่ต่อไปเป็น
จะไปบังประตูให้
เราเป็นเจ้าภาพก็เลยยัง
คู่
อ่าแล้วให้
ไม่ยิง
บิ๊กแมตช์นะครับ
เออ
ยังไม่ยิงโอเคโอเคโอเค
ระหว่าง อบ
เป็นแผนครับมันเป็นแผนครับ
ตป่าหวายครับ
ดีครับ
ดรเชา
ยิงลูกนี้เข้าครับโอ้ครับ
โอ้ มาบอกหัวหน้าต้อมทีว่าเตะแบบไหน
อีกคนนึงอีกคนนึง อีกคนนึงเอาอีกคนนึง เอาอีกคนนึงคนที่สี่
อ๋ออีกคนหนึ่ง
เราเรายิงก่อนเรายิงก่อน เออ
ตอนนี้มันเสมอกันอยู่ครับ เพราะว่าหัวหน้าต้อมเปิดหัว
โอ้ครับยิงเข้านี่แม่กลับมานี่ยิ้มยิ้มแบบเยาะเย้ยด้วยครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ยิ้มเอ้ย
บอลไม่มีให้
โอ้ อะไรวะ
ยืนยิ้ม
ฮะ เอาถอนหายใจนานแท้
พออวาดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้นี่ครับ
ว้า โอ้ เอามามาผูกแขนได้เร็วไม่เคยยิงเข้าเลยเอานายกบอยครับ ท่านทำไมลงหลายทีมจังอะ คิดคิดว่าแรงดีหรือไง เขาตายมาเยอะนะอย่างเงี้ย
นี่ครับ นี่ครับนี่ครับโอ้
แน่นอนแน่นอน
มันจะได้เรียกตั้งหัวใจจะวาย
ครับก็หลังจากที่
สวยแต่รูปอ่ะ แล้วก็มานั่งวิจารณ์กันอยู่นี่มา
เรา ชนะครับวันนี้ชนะครับชนะลูกโทษครับ
โอ้โห ยังกล้าพูดนะ
ชนะลูกโทษครับวันนี้ครับ
ยิงไม่เข้าชนะลูกโทษด้วย
เออชนะลูกโทษครับ
แม่จะแพ้อยู่แล้ว
แม่นานๆทีจะชนะครับแม่
เปิดหัวก่อนเอาผู้ใหญ่สำเริง